ยอห์นบทตี้สิบแปด เมื่อพระเยซูตรัสดังนี้แล้ว พระองค์ได้เสด็จออกไปกับเหล่าสาวกของพระองค์ ข้ามลำธารคิดโรน ไปยังสวนแห่งหนึ่ง พระองค์เสด็จเข้าไปในสวนนั้นกับเหล่าสาวก ยูดาสผู้ที่ทรยศพระองค์ก็ฮู้จักสวนนั้นตวย ย้อนว่าพระเยซูกับเหล่าสาวกของพระองค์เกยมาปะกั๋นตี้หั้นหมั่น ยูดาสจึงปาหมู่ทหารกับเจ้าหน้าที่มาจากหมู่ปุโรหิตใหญ่และหมู่ฟาริสี ก๋ำโกม ก๋ำไต้ ก๋ำเครื่องอาวุธไปตี้หั้น พระเยซูทรงฮู้กู้สิ่งตี้จะเกิดขึ้นกับพระองค์ พระองค์จึงเสด็จออกไปถามเขาว่า ต้านตังหลายมาหาใผ เขาทูลตอบพระองค์ว่า มาหาพระเยซูจาวนาซาเร็ธ พระเยซูตรัสกับเขาว่า เฮาคือผู้นั้นแหละ ยูดาสผู้ทรยศพระองค์ก็ยืนอยู่กับหมู่คนเหล่านั้นตวย เมื่อพระองค์ตรัสกับเขาตังหลายว่า เฮาคือผู้นั้นแหละ เขาตังหลายได้ถอยหลังและล้มลงที่ดิน พระองค์จึงตรัสถามเขาแหมว่า ท่านมาหาไผ เขาก็ทูลตอบว่า มาหาเยซูจาวนาซาเร็ธ พระเยซูตรัสตอบว่า เฮาบอกท่านแล้วว่าเฮาคือผู้นั้น เหตุจะอั้นถ้าท่านแสวงหาเฮา ก็จงปล่อยคนเหล่านี้ไปเต๊อะ ทั้งนี้ก็เพื่อพระดำรัสจะแล้วเสร็จ ซึ่งพระเยซูตรัสไว้แล้วว่า คนเหล่านั้นซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ บ่ได้เสียไปสักคนเดียว ซีโมนเปโตรมีดาบจึงจักออกมาฟันผู้ฮับใจ๊คนนึ่งของมหาปุโรหิต ถูกหูข้างขวาของเขาปุดไป จื้อของผู้ฮับใจ๊คนนั้นคือ มัลคัส พระเยซูจึงตรัสกับเปโตรว่า จงเอาดาบใส่ฝักเหีย เฮาจะบ่ดื่มถ้วยซึ่งพระบิดาของเฮาประทานแก่เฮากา หมู่พลทหารกับนายทหารและเจ้าหน้าที่ของหมู่ยิวจึงยับพระเยซูมัดไว้ แล้วปาพระองค์ไปหาอันนาสก่อน ย้อนว่าอันนาสเป๋นป้อตาของคายาฟาสผู้ซึ่งเป๋นมหาปุโรหิตประจ๋ำก๋านในปี๋นั้น คายาฟาสคนนี้แหละตี้จะแนะนำหมู่จาวยิวว่าควรหื้อคนนึ่งต๋ายแตนพลเมืองทั้งหมด ซีโมนเปโตรได้ติดต๋ามพระเยซูไป และสาวกแหมคนนึ่งก็ติดต๋ามไปตวย สาวกคนนั้นเป๋นตี้ฮู้จักของมหาปุโรหิต และเขาได้เข้าไปกับพระเยซูถึงคฤหาสน์ของมหาปุโรหิต แต่เปโตรยืนอยู่ตังนอกฮิมประตู๋ สาวกคนนึ่งนั้นตี้ฮู้จักกั๋นกับมหาปุโรหิต จึงได้ออกไปอู้กับแม่ญิงตี้เฝ้าประตู๋ แล้วก็ปาเปโตรเข้าไป แม่ญิงคนตี้เฝ้าประตู๋จึงถามเปโตรว่า ท่านเป๋นสาวกของคนนั้นตวยกา เขาตอบว่า ข้าบ่เป๋น พวกคนฮับใจ๊กับเจ้าหน้าตี้ตี้ยืนอยู่ตี้หั้น เอาถ่านมาก่อไฟเพราะอากาศหนาว แล้วก็ยืนผิงไฟกั๋น เปโตรก็ยังยืนผิงไฟอยู่กับเขาตวย มหาปุโรหิตจึงได้ถามพระเยซูถึงเหล่าสาวกของพระองค์และกำสอนของพระองค์ พระเยซูตรัสตอบท่านว่า เฮาได้กล่าวหื้อโลกฟังอย่างเปิดเผย เฮาสั่งสอนเสมอทั้งในธรรมศาลาและตี้ในพระวิหารตี้หมู่จาวยิวเกยจุมนุมกั๋น และเฮาบ่ได้กล่าวถึงสิ่งใดอย่างลับๆเลย ต้านถามมาจาใด จงถามผู้ตี้ฟังเฮาว่า เฮาได้อู้อะหยังกับเขา ผ่อเต๊อะ เขาฮู้ว่าเฮาอู้อะหยัง เมื่อพระองค์ตรัสจาอั้นแล้ว เจ้าหน้าที่คนนึ่งซึ่งยืนอยู่ตี้หั้นได้ตบพระเยซูด้วยฝ่ามือของเขาแล้วอู้ว่า เจ้าตอบมหาปุโรหิตจาอั้นกา พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ถ้าเฮาอู้ผิด จงเป๋นพยานในสิ่งตี้ผิดนั้น แต่ถ้าเฮาอู้ถูก ท่านตบเฮาเยียะหยัง อันนาสจึงปาพระเยซูซึ่งถูกมัดอยู่ไปหาคายาฟาสผู้เป็นมหาปุโรหิตประจ๋ำก๋าน ซีโมนเปโตรกำลังยืนผิงไฟอยู่ คนเหล่านั้นจึงถามเปโตรว่า เจ้าเป๋นสาวกของคนนั้นตวยกา เปโตรปฏิเสธว่า ข้าบ่ได้เป๋น ผู้ฮับใจ๊คนนึ่งของมหาปุโรหิตซึ่งเป๋นญาติกับคนตี้เปโตรฟันหูขาดก็กล่าวขึ้นว่า ข้าหันเจ้ากับท่านผู้นั้นในสวนบ่ใจ้กา เปโตรปฏิเสธแหมครั้งนึ่ง และทันใดนั้นไก่ก็ขัน เขาจึงได้ปาพระเยซูออกไปจากคายาฟาสไปยังศาลปรีโทเรียม ซึ่งเป๋นเวลาเจ๊าตรู่ หมู่เขาเองบ่ได้เข้าไปในศาลปรีโทเรียม เปื้อบ่หื้อเป๋นมลทิน แต่จะได้กิ๋นปัสกาได้ ปิลาตจึงออกมาหาเขาเหล่านั้นแล้วถามว่า หมู่ต้านมีเรื่องอะหยังมาฟ้องคนนี้ เขาตอบท่านว่า ถ้าเขาบ่ใจ้คนฮ้าย พวกข้าเจ้าก็จะบ่มอบเขาไว้หื้อกับต้าน ปีลาตจึงกล่าวแก่เขาว่า หมู่ต้านจงเอาคนนี้ไปพิพากษาต๋ามกฎหมายของท่านเต๊อะ หมู่จาวยิวจึงเรียนท่านว่า ก๋านตี้พวกข้าเจ้าจะประหารชีวิตคนใดคนนึ่งนั้น เป๋นก๋านผิดกฎหมาย ทั้งนี้เพื่อพระดำรัสของพระเยซูจะสำเร็จ ซึ่งพระองค์ตรัสว่าพระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์จาใด ปีลาตจึงเข้าไปในศาลปรีโทเรียมแหม และฮ้องพระเยซูมาทูลถามพระองค์ว่า ท่านเป๋นกษัตริย์ของหมู่จาวยิวกา พระเยซูตรัสตอบท่านว่า ท่านถามจาอั้นแต่ลำพังท่านเองกา หรือมีคนอื่นบอกท่านถึงเรื่องของเฮา ปีลาตทูลตอบว่า เฮาเป๋นยิวกา ชนชาติของท่านเองและหมู่ปุโรหิตใหญ่ได้มอบท่านไว้กับเฮา ท่านเยียะผิดอะหยัง พระเยซูตรัสตอบว่า อาณาจักรของเฮาบ่ได้เป๋นของโลกนี้ ถ้าอาณาจักรของเฮามาจากโลกนี้ คนของเฮาก็จะได้ต่อสู้บ่หื้อเฮาตกในเงื้อมมือของหมู่ยิว แต่บ่าเดี่ยวนี้อาณาจักรของเฮาบ่ได้มาจากโลกนี้ ปีลาตจึงทูลถามพระองค์ว่า ถ้าจาอั้นท่านเป๋นกษัตริย์กา พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านอู้ว่าเฮาเป๋นกษัตริย์ ย้อนว่า เหตุจาอี้เฮาจึงได้เกิดมา และเข้ามาในโลก เพื่อเฮาจะเป๋นพยานถึงความแต๊ คนทั้งปวงซึ่งอยู่ฝ่ายความจริง ย่อมฟังเสียงของเฮา ปีลาตทูลถามพระองค์ว่า ความจริงแต๊คืออะหยัง เมื่อถามจาอั้นแล้ว ก็ได้ออกไปหาหมู่จาวยิว และบอกเขาว่า เฮาบ่หันคนนั้นมีความผิดแม้แต่น้อย แต่หมู่ท่านมีธรรมเนียมหื้อเฮาป่อยคนนึ่งหื้อแก่ท่านในวันปัสกา จาอั้นท่านจะหื้อเฮาป่อยกษัตริย์ของหมู่จาวยิวหื้อท่านกา คนทั้งหลายจึงฮ้องขึ้นว่า บ่ดีป่อยคนนี้ แต่จงป่อยบารับบาส บารับบาสนั้นเป๋นโจ๋ร